ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาดูพระเครื่องกันนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คือ พระปิดตาจัมโบ้รุ่นแรกนะครับ ของหลวงปู่จื่อ แห่งวัดเขาตาเงาะอุทุมพรนะครับอำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมินะครับ หลวงปู่จื่อท่านเป็นศิษย์สายหลวงปู่ผาง แห่งวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งเป็นวัด เป็นพระป่านะครับ สายกรรมฐานนะครับ อันนี้เป็นปิดตารุ่นแรกของท่านนะครับ อันนี้เป็น ตะกรุดเงินดอก ตะกรุดเงินดอกเดียวนะครับ ด้านหน้าก็จะมีเส้นเกศาหลวงปู่นะครับ สวยงามนะครับ แกะพิมพ์ออกมาได้สวยงาม เหมือน ปิดตารุ่นนี้จะคล้ายๆกับปิดตาของหลวงปู่โตนะครับ เหมือน คล้ายๆว่าถอดพิมพ์มาจากของหลวงปู่โตนะครับ แต่เนื้อพระจะไม่ละเอียดนะครับ เนื้อหยาบๆแล้วก็จะมีลาน เกือบทุกองค์นะครับ พระอาจารย์จื่อครับ ปันตมุตโต วัดเขาตาเงาะอุทุมพรนะครับ ยันนี้ก็เหมือนยันเดียวกันกับของหลวงปู่ผางนะครับ ยันด้านหลัง เนื้อพระจะออกโซนเทานะครับ จะมี ลานเกือบทุกองค์นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูองค์อื่น จุดสังเกตนะครับ นี่ครับพระ จะมีเส้นเกศาของหลวงปู่นะครับ ก็มีตะกรุดเงิน พลิกดูขอบตัดนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆจะมีลานนะครับเกือบ ทุกองค์นะครับ นี่ครับลานตาม ยันตามอะไรนี่ครับ เหมือนว่า มวลสารก็จะไม่ค่อยจะละเอียดนะครับ เป็นเกือบทุกองค์นะครับ ที่ผมเก็บไว้ นี่ก็คือพระที่ผมเก็บไว้นะครับ เพราะส่วนตัวแล้วผมศรัทธาท่านนะครับ เคยไปกราบท่านนะครับ ท่านเป็นพระที่มีเมตตามากนะครับ ไม่ว่า ลูกศิษย์ลูกหาจะ ยากดีมีจน ท่านก็ ให้ความเมตตา ทุกคน เหมือนกันนะครับ ท่านเป็นพระที่ สมถะมากนะครับ ผมได้ไปกราบท่านครั้งแรกก็ศรัทธาท่านเลย เห็นไหมครับเพื่อน ด้านหลังจะมีลานนะครับ ลาน รอยลานนะครับ ลานตามนี้ครับ แต่ไม่กระเทาะ ไม่ถึงกับกระเทาะนะครับ เส้นเกศาชัดๆนะครับ ตอนนี้เริ่มหายากกันแล้วนะครับ เพราะลูกศิษย์ลูกหาท่านก็เยอะนะครับ หลวงปู่จื่อองค์นี้ อันนี้ก็ลานเยอะ เห็นไหมครับ ลานเกือบทุกองค์นะครับ แต่ก็เป็นพระที่น่าเก็บนะครับ ใครมีกำลัง มีโอกาสก็น่าเก็บนะครับ เพราะเป็นพระยุคแรกของท่านนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ